เสียงอ่อนแล้ว
เพราะว่ามันต้มนมกินเดี๋ยวบอกว่า อยากกินน้ำมันกิน
แสดงว่ามันตบหัวแล้วตีนรูปร่างอะดิ
อืมบ่อยด้วย
เลย
อืมต้องเอาตีนรูปหน้ากลับ
ยกข้าลองลองทำท่ายกข้าโชว์ให้ดูที
ยกไม่ไหว
บอกจะรูปหน้าเขา นะ
ว่าคิดถึงจะโดนอาละตัน
โว้ย ว่าไรตี
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอมาขุดเผือกที่หนองปือนะคะ
ใจปืนน่ะขอไอเข้าหมดละมั้ง
แปลงนี้สิบไร่ค่ะ
จะว่า จะว่า
เขาบอกว่ามีสองคอมเมนต์
คูณ
เอ้ย ถ้าหัวไม่ใหญ่อะน่าจะน่าจะสุดแถว
ไง
มองดูแล้วก็เมื่อกี้นี้เหมือนมันใหญ่แต่หัวร่องอะ
สุดไปเลยครับสุดกันได้ก็สุดไปเลย
อย่างเงี้ยขุดสุดร่องไปเลย ดูแล้วอะ
ไก่เปล่า
ก็เหมือนมันใหญ่เฉพาะหัวร่อง
ไก่ก็ยังดีกว่าวันล่างมาก็ห้าบไก่คือเจ้าเลย
ใช่
มีค่าเท่าแฟบ
เข้าใจเปล่าให้ขุดตกล่อง
คุณโต๊ะร้องไปเลย
เฮ้ย ถ้าจบร่องนี่เกินสี่ตันห้าไหม
ไม่รู้แต่พูดไปเลย
ใช่อ่ะ
ถ้ามาแบ่งครึ่งเพื่อทางนู้นเข้าเข้าไม่ได้ก็ ยุ่งยากอีก
ฉันไม่ทายหรอก
เออขุดให้จบไปเลย เพราะว่า
ยาวไปเลย
วันหลังก็ต้องแบกไก่อยู่ดี
ไอ้มันก็เหมือนแฟบมันแหละ
ยังไงมันก็ต้องแบกอยู่ดีก็เป็นเหมือนเขาไม่ได้
ตีไปตีมา
แฟบว่าแค่เทน้ำลงไปมันก็เป็นฟองขนาดจะไม่เขย่านะ
เออโอโลหรือบีก็ต้องเหมือนกันมันก็แปลกอยู่ดี
แฟบอะ ใช่ไหมล่ะ
ภาพมันจะสั้นๆหน่อยนะคะ ตอนนี้อยู่บนรถกำลังปีนรถถ่ายอยู่ค่ะ
แต่มา แกอย่าลืมตัวนะแกมาคนเดียวนะวันนี้
บอกจะมาถ้าแกก็บอกตรงๆเลย
พี่ไปไหนแล้วล่ะ
เห็น
เออ
ถ้าแกได้บอกจะมาถ้าแกก็บอกตรงๆเลย
เออแต่มาอยู่ตรงนี้เอง
อืม แม่นางหนิง
เดี๋ยวก็ลืมตัวโอ้ไม่ได้มา
ยิบเอาเอายิบเอา
แปลงนี้สิบไร่นะคะ
เขาขึ้นมานั่งบน
ยิบเราก็ไปนั่งเล่นติดนี่ติดเที่ยงนั่งนั่งทำงาน
เพราะแกกลัว
ผมไปเจอแฟนเมื่อวานมีด
เพราะแกลืมตัว
ไม่คมเลย
แกกลัวลืมตัวไง
สามร้อยป่ะ กูให้เกิน
งานตกงานไม่ใช่เหรอ แกกูอยู่ด้วย
มีรถแม่น่าอยู่ข้างๆอ่ะข้างรถมัน
เล็กๆสองคนเอาหน้าหนึ่งเล็กก็แป้งเลย ถ้าเป็นเดือดสองหน้าเมื่อวานเนี่ย
โอ้แต่นั่น
เอ้ยเจ้าของเจ้าของเขาตำส้มตำแต่เช้าเลยนะ ตำบักหุ่งเขากำลังสับมะละกออ่ะ
แต่แต่มาพูดเรื่องแค่นี้
ตำบักคุง กำลังสับมะละกออยู่
อย่ามาตามช่วงสิบโมงไม่ได้เลยนะ มันไล่ซ่อมันตามมัน
ท่อเมนใกล้ๆนี่เองไหม เขาบอกสามท่อเมน
ไหน เหรอ ไอดื้อที่สุดในเนี้ย ดำดื้อ
เบนว่าหน้าหนึ่งกี่กี่ร้อย
อ่าหนึ่งต้องมีสามร้อยสี่ร้อยครับ
สี่ร้อย โอ้ไม่นั้นก็คนละหน้าก็พอแล้ว เต็มคัน
แต่ประสบการณ์ที่ผมพูดเพื่อมาเกือบจะสิบปีนะ
อืม
เกินสองร้อยแน่นอน
ก็แน่นอนอยู่แล้ว มันหน้าละสองแถว ถ้าหน้าไม่ได้ร้อยโลก็ตายแล้ว
ได้
แกพอก็มาของมันไปก็ถึงแล้ว
สูตรถูกนะครับ ถึงเป็นสูตร
ตกลงแล้วไอ้เฟรมแค่ไม่ได้ไปคุยกับไอ้เฟรมทีเนี้ย
ไปปะ
เอ้าไอ้เฟรมไปไม่ไปเที่ยวเหรอ
เฟรมไหมเหรอ
เออ ไปเที่ยวมันจะไปคุยยังไง พม่าพุ่งขึ้นผมตาย
คุณลูกเพื่อนไง
อุ้ยลูกเพื่อนผมไม่ไปแล้ว
ทำไมไม่ไปอ่ะ
มันจะคุ้มไหมเนี่ย
ถ้าได้ยังหัวที่มือ ตะเกียบทุกหัวทุกหัวก็ดีอ่ะ
เดี๋ยวไปดูถ่ายร้าน
ใช้ร่างใหญ่เหรอ
ฟังเออต้องก็ต้องโซ่งลงไปเลยนะ
รอ
เมื่อ
ไม่รู้แล้วไม่รู้
ตะเกียบว่าสิบไร่นี่ได้กี่คันรถ
โอ้ย นับไม่ถูกหรอกครับ
สี่คันรถ
อืม
ที่
ได้ไหม
ที่คันรถก็ดีใจแล้ว
เบนได้ เอ้ยน่าจะได้ประมาณสี่คันรถเนาะ
ได้อยู่แล้วสิครับ เพื่อคุณนี้เพื่อคุณ
สี่คันรถน่ะ ทำสวยๆนะตามา ตามาก็ตะเกียบนะทำสวยๆ
ไอรี่บ่มาดอกแต่มาแล้วสวยอยู่
นี่คือมันจะดูไม่ดีอะนะ นี่ที่เพ่งเหลง
โอ้ไปถ่ายตรงไอ้เป้หน่อยดีกว่าไอ้เป้หัวใหญ่
โอ้มีหัวเดียวเนี่ย
มีหัวเดียวอีกหู
บอยออยมันทำขี้เล่ๆขี้เล่หน่อย
ว่าจะมาถ่ายตรงหัวใหญ่สักหน่อยบอกมีหัวเดียว
บอยออยมันทำขี้เล่หน่อยสิ
เนี่ยก็มีหัวเดียว
ไอออยมันทำช่วยเกินมาก็ไม่ขี้เล่หมด
ทำไม่เป็น
หัวเดียวที่ไหน เนี่ยทั้งแถวนี้ใหญ่หมดเนี่ย
เนี่ยเหรอพ่อแก
นั่นไงที่มือก็ใหญ่อ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
เจอจะหัวโต๊ะ
เนี่ยทั้งแถวใหญ่ทั้งนั้นของไอ้เป้อะ
จะให้มันทำขี้เล่ได้ไงตะเกียน จะให้มันทำขี้เล่ได้ไงเมียมันออกจะช่วย
เป็นไงตูดพุ
ก็เป็นหนึ่งอะนะ
โอ้ยโอ้ยเผือกล้นมือ
ไอ้เป๊ะ ใครยืนหนึ่ง
ตูดพุอีก
โอ้ยืนอยู่คนเดียวนี่แหละ
ไม่มีคนยืนด้วย
เนี่ยหัวหน้าเนี่ยหัวใหญ่ทั้งนั้น
ไปนอนไปหลับไป
ฮึม
หาหลับหานอนไป อืมเผือกหมาได้จริง ไปนอนติ
ของใครวะเนี่ย ซอยยิกเลยนะ
ถนัดซอย
<laughs>
ชอบชอบใจ
ดูตาชัยหน่อยสิ วันนี้เขาตัดผมมาล่อเชีย
ตัวชายถนัดเดิน
เลิกเดินแล้วเว้ย
วันนี้เขาตัดผมทรงนักเรียนนะเนี่ย
เลิกเดินแล้วเหรอ เลิกเดินแล้ว ที่มอเตอร์ไซค์แทนแล้ว
นี่ ทรงผมทรงนักเรียน
ตรงคุก
อะไรเนี่ยหัวเราะอะไร
อะไรอะไรอะไร
ทรงนักเรียนเฮ้ยทรงนักโทษนี่ทรงนี้ป่ะอ๋อนัก
นี่แหละ
ไม่ใช่นักนักนักโทษ มันต้องสั้นกว่านี้
นี่แหละ
นักโทษเขาโกนหัวเปล่า
ไม้โกนตัดทรงนี้แหละนักโทษทงทหารนะเหมือนกันหมด
แต่ตาชัยยาวไปหน่อยนะ
พี่ชายเรียมออกอีกไม่เหมือน
มันต้องให้สั้นกว่านี้ถึงจะทรงนักโทษ
ไม่ยาว
อ้าว
อ้าว
โอ้โห ผมนอชอ ผมขอโทษนะพี่พี่ผมขอโทษ
วันนี้สมเด็จเขามาได้สองวันแล้วนะ
สมเด็จวัดไหน
ตัดอ้อยเสร็จแล้วค่ะ
ไอ้นี่ยังก็ไอ้เบน ไอ้อาตมาเนี่ย อันนี้อาตมาเนี่ย
ไม่ไม่เนี่ยมันมันจะได้ไม่ไปได้
อืม
นี่ต้นมะม่วงเลยนะ
อากาศร้อนจริงๆ แถวนี้ไม่มีต้นมะม่วงกันเหรอ เอามากี่ลูกอ่ะ
สองมีสาม
บอกให้ลูกเดียว ไม่ให้เจ้าของไว้กินมั้งเหรอ เนี่ย เปรี้ยวไหม
อืม
เปรี้ยวไหมสมเด็จ
บัว เปรี้ยวตัวเปรี้ยวจี๊ดเลยถ้าแกกินไม่ได้
บอกว่ากล้องรู้จักว่าตัวแกรักมากกัน
อืมแล้วแกก็รักมาเหรอ เรียกเขาให้
รัก
เขาบอกเอาได้เมื่อวานเนี่ยเขาบอก
อืมเขารักก่อนแล้วเขาถึงบอกฮะก็ได้
อ๋อเอาแล้วค่อยเอาแล้วค่อยบอกเจ้าของ
หนูหนูเป็นคนบอกเขาเองว่า
มันเป็นสูตรลับพิเศษ
มะม่วงอร่อยเนี่ย
ไปเอาจริง
ไม่น่าพลาดเลย
มะม่วงอร่อยใช่ไหม แล้วเมื่อวานทำไมไม่มา
ครับผม
ไม่รู้ว่ามะม่วงอร่อย มะม่วงอร่อยมาแล้ว
เกี่ยวไหม
<laughs> ลูกใครร้องมาบนรถ
แต่ไม่ดี แต่ไม่ดี
ดาว
เขาบอกว่ามีแค่สอง
เขาไม่กินเขาเอาไปเก็บไว้ทำไม
กิน แต่ยังไม่ถึงเวลากิน
เก็บไว้ให้เน่า
พริกเกลืออร่อยจริงวะ
อืม
เขาใส่ผงชูรสไปล่ะ
<coughs> บัว
ใส่น้ำตาล
ตายคนหนึ่งตัวเสียอยู่
น้ำตาลโรตีแล้วก็พริก
นี่อะไรไข่พะโล้ ไม่รู้แหละแต่ที่บ้านต้องล้างอย่างนั้น
บางร้านเขาก็ล้างแค่น้ำเดียวนั่นแหละ
มันไม่ดี
ก็ไอสารอาหารพวกไอวิตามินวิตามินจะออกหมดผมเลยล้างแค่ครั้งเดียวครั้งหรือสองครั้งนี่แหละ
ไม่ต้องไปคำนึงสั่งถึงสารอาหารหรอก
ตลาดนัดอ่ะ
สองครั้งนะพี่ฝนเนี่ย
ใส่ชูรสเข้าไปอะสารอาหารไหมล่ะ
ล้างน้ำเดียวนั้น
ผมไม่กินชูรสอะ
ไม่เชื่อหรอก
ผมกินชูรสที่ไหนล่ะ
ฮะ เห็นมีแต่เนี่ย ทำกับข้าวทิ้งตำส้มตำทิ้งใส่ ใส่ผงชูรสเป็นถุง
ผมไม่กินชูรส
ผมเนี่ยกินชอบด้วย
ไม่กินหลักแดก
ผมไม่กินจริงๆชูรสอะ
จบไปบอย จบเลยนะ
เดี๋ยวผมแดกก็ได้ พี่ก็หลอนอะไรนะมันอะไรนะพี่ไปเขียนปอหลอนนะ
ฝนมันเหนื่อยแล้ว
ที่ไหน
เห็นได้ฟันไหมเนี่ย
แดกแดกแดก เออกูกูแดกที่ไหนล่ะ
เนี่ยเห็นได้ฟันไหมเนี่ย
ผงชูรสนะกินกันเข้าไป
ไม่กินจริงๆ
ตบใครวะ
คือรถไม่กินกินแต่รถดี
ก็พอกันละ ผงชูรสไม่เค็มรสดีเค็ม
รสดีอร่อยกว่า
แต่ว่า
รสดีมันมีกระเทียมด้วยไง
แต่ว่าขอถามได้ไหม
แซ่บ
เออจะยานอร่อยสุดนะโปรตีนสูง
ถามว่าอะไร
ถามว่า ผงชูรสทำมาจากมันสำปะหลังไม่ใช่หรอ
แต่มันก็ต้องใส่อย่างอื่นด้วยไม่นั้นเขาจะห้ามกินเหรอ
มันไม่มีไอ้อะไรนะ
เขาห้ามกินด้วยอ่ะ
มันกินได้แต่ว่า
แม่กินเยอะ
มันจะ
แต่เราไปกินร้านอาหารนะผงชูรสทั้งนั้น เพราะมันไม่อร่อยใช่ไหม
ที่เจ๊กินเนี่ยกับข้าวทุกวันทุกวันเขาก็ใส่ผงชูรส
ใช่ ใช่
ข้าวก็ไม่ล้าง
เจ๊อย่าพูดว่าเจ๊ไม่ได้กินผงชูรส
หมายถึงที่บ้านที่บ้านน่ะ
ทำหน้ารอก่อนฮะไม่ไหว
ยี่สิบหก สามหก
แกเดี๋ยวแกเอาไปฉันด้วยนะ แกจะได้ห้าไปให้ ไปแกจะได้ห้า เออไปให้
แต่มายังไม่หมดเหรอ
เอาแล้วตรงไหน
เกลียดหัวใหญ่
ตะเกียบหัวใหญ่ไหม
เนี่ยของนักเกียรตินะเนี่ย